สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเขียนตัวอักษรต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วตัวอักษรที่เราเขียนคือตัวจอจาน ตัวอักษรที่ต่อจากจอจานก็คือตัวฉอฉิ่ง ตัวฉอฉิ่ง จะเห็นจากในภาพนะครับ เด็กๆจะเห็นว่าตัวฉอฉิ่งนั้น หน้าตาอย่างนี้ นี่คือตัวฉอฉิ่ง อ่า แล้วเราจะเขียนยังไง ฉอฉิ่งเราจะเขียนยังไง วิธีการเขียนฉอฉิ่งมีหัวเหมือนกันเห็นไหม เราก็เริ่มที่หัว เราก็เริ่มที่หัว ดูนะ ฉอฉิ่งปุ๊บ ฉอฉิ่ง เริ่มที่หัวเสร็จปุ๊บ นี่ฉอฉิ่ง อ่า เอามาอีกทีนะ ฉอฉิ่งเขาเริ่มงี้ เริ่มที่หัวก่อน ฉอฉิ่ง นี่เขาเขียนกันอย่างนี้นะ ฉอฉิ่ง อ่ะลองอีกทีนึง เด็กๆต้องเขียนให้บ่อยๆนะ ถ้าเด็กๆเขียนบ่อยๆแล้ว ฉอฉิ่งของเด็กๆก็จะสวยงาม ลายมือของเด็กๆก็จะสวยงาม เขียนให้บ่อยๆ ฉอฉิ่ง เด็กๆหาปากกาหาดินสอมาเขียนได้ หยิบปากกาหยิบดินสอมาเขียนได้ ถ้ามีเส้นปะ เด็กๆก็เขียนตามเส้นปะเลย แต่ถ้าไม่มีเส้นปะ เด็กๆก็เอามาเขียนกัน เนี่ยเขียนฉอฉิ่ง เขียนตัวใหญ่ๆ เขียนตัวเล็กๆ เขียนได้หมด อ่า ถ้าเด็กๆเขียนบ่อยๆ ลายมือก็จะสวยงดงาม ขอให้เด็กๆสนุกสนานกับการเขียนตัวฉอฉิ่งนะครับ